เอาอะไรไหมจ้าดูก่อนจ้า
ดูเลย
เอาเลยเนี่ยหอย
เอานี้
กี่ชุดดีจ้า
ตีกินนี้ปะ
กิน
อันนี้ชุดละ80 2ชุด150เลยค่ะกับกุ้งได้นะจ๊ะ
เอาอันนี้ครับอันนี้ถ้าสองชุดเท่าไหร่ครับ
สองชุด200ไม่ใช่แล้ว
เอาอันนี้ครับ อันนี้สองชุดสองชุดครับ กินดีปะ
จ่ายจริงนะเนี่ยคนนี้จ่ายจริง สองชุด200จ่ายจริง
เอานี้ปะกินไหม กินไหมกินไหม
เอาดิ
ชอบกินหอยกันหมด
อยากกิน มันต้องเอาไปผัดไข่เจียว
เหรอ
ผัดไข่เจียวหอยนางรมอร่อยเคยกินปะ
แล้วแต่
จ้า
สองชุด
ฮะ โอ้ยตกใจ
เออทำไมแล้วมึงจะหยิบขึ้นมาทำไมเนี่ย ขาดทุนนะมึง
ตัวใหญ่นี่มันอยู่ในน้ำตัวใหญ่หมด นี่ตัวใหญ่
อย่าซูมหน้า ต้องถ่าย100 เมตรอะ
100 เมตรเลยเหรอ สวย100 เมตร
ถ่าย100 เมตร
มีอย่างนี้ด้วย
มึงกินอะไรอยู่
เอาอะไรไหมจ้าดูก่อนจ้า
อย่าใจเย็น
พอแล้วใจเย็นนะ
หลงแล้วตอนเนี้ย
ปลาไข่ไงครับ
อื้อหือ
ทุกคนชอบกินหอยกันหมด
อืม เพราะมันนานๆจะได้กินแบบสด
โอ้ดูปลาเผาดิ
กินอะไรย่างไปด้วย
ๆเออไก่ย่างด้วย
คลาสสิก
เอาไหมจอยเอาเมี่ยงปลาไหม
ไอ้แบบมึงใจง่ายมาก
คิวครับ
บัตรคิว
นี่ ก็เดินวนแล้วค่อยมา ดูปลาถ่ายปลาดิ ดูสภาพ
งับ
อันนี้ไปเปลี่ยนแบตแล้ว
เสร็จแล้วมีแบตมาสอง
แล้วเมมอ่ะ
เมมใช้เมมเดิมมันไม่คุ้ม มันถ่ายได้นานมาก
งบประมาณแห่งชาติเราเหลือเท่าไหร่
700ครับผมยังไม่ได้ปลาหมึกเลย
700
ยังไม่ได้ปลาหมึก
ไม่ได้กุ้งปลาหมึกเลยค่ะ ของแพง
เอามา เข้าใจมันสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ
ครับคนละร้อยครับ
<laughs>
แต่เมี่ยงปลา200ไม่แพง
อืม
ว่าออกจากตลาดนิดนึง
แถวบ้านเราก็150แล้วอะ
เออ อุ้ยร้านนี้ก็มี โอ้ แต่แอร์เคยไปซื้อกัน
ตรงไหน
ของมัน มันจะต้องเข้า ไม่ใช่ตลาด มึงดูเออไหม
เอาเนี้ย
มึงมันจะเอาข้าวด้วยอ่ะ จะกินข้าวสวย โอเค
ต้องหาแบบว่าที่เขาทำให้สำเร็จ
ใช่ตามส่วนใหญ่ก็จะขาย วันนี้เอารองเท้าไปลุยทรายเหมือนไปขัดรองเท้า
ที่กินยากอยู่ดีป่าวะก็ต้อง
อ้าว สนใจป่ะ
นี่นะ
กิน
เฮ้ยกินเป็น ก็บอกสิกินเป็นกับทุกอย่าง